สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพากันไปดูการโกงข้อสอบหรือว่าลอกข้อสอบกันนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ การโกงข้อสอบในครั้งนี้จะเนียนหรือไม่เนียนต้องตามไปบ้างนะคะ แต่ว่าห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ไปบ้างกันเลยค่ะ
เมื่อคืนนี้เล่นแต่เกมลืมเลยว่ะ เออ บ่ได้อ่านหนังสือพร้อม เฮาก็บ่ได้อ่านดิ บ่เป็นหยังเฮาถาหลอกหมู่เอาก็ได้
ศาสนาพุทธ เรื่องนี้เฮาก็อ่านมาแล้ว
นี่เฮาอ่านราชการที่หนึ่งถึงสิบมา
อ๋อ ก็อ่านมาคือกัน อุ้ยกวนนี้ โอ้เฮานั่นระดับด็อกเตอร์บ่ต้องอ่านก็ได้
มึงอ่ะดอกแมนเตอร์ มึงเลย ไหนวะ
โอ้ย ความรู้เรานี่พกมาเต็มโตบ่ต้องห่วง
อ้าวได้เวลาทำข้อสอบแล้ว แต่งตัวให้เรียบร้อย เดี๋ยวครูจะทำการตรวจเครื่องแต่งกายก่อน ใครพกอะไรมาเข้าห้องสอบหรือเปล่า ใครทุจริตปรับตกทันที เข้าใจไหม เดี๋ยวจะตรวจร่างกายของแต่ละคนก่อน ไหนค้นตัวสิ ดูกระเป๋ากางเกงสิ
มีอะไรครับ
อ่ากระเป๋าเสื้ออะไร
มีแต่ปากกาครับ
เอามือมานี่ไหนดูมือสิ เออ เอาในมือกางออกดิ
ไม่ครับ
กางมือบอกให้กางมือไง
ไม่ครับ
ถ้าไม่กางไม่ต้องสอบ โอ้โห นี่มันข้อสอบชัดๆไปล้างออกเลย อีเอาเธอค้นดูดิ เออในมือในมือมีอย่างเขาหรือเปล่ากางมือออก
มีครับ ไม่มีครับ
อ่าโอเคดี กระเป๋าไม่มีนะ
แต่ปากกาครับ
อ่าโอเคไปได้ครับ เข้าสอบได้ดีมาก นายแบงค์
ครับ
ไหนมาดูมือดูกระเป๋าสิ มีไหม
มันมีอะไรครับ
อ่าในกระเป๋าเสื้อกระเป๋าเสื้อมีไหม
มีแต่ปากกาครับ
อ๋อโอเค เอาไหนลองดึงแขนเสื้อดูสิ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มีอาคมครับ
เปิดออกมาเลยอาคมอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห นี่มันสูตรคูณชัดๆเลยเนี่ยฮะ นี่อาคมบ้าบออะไรเนี่ยไปลอกเลยสูตรคูณชัดๆ เอาผู้หญิง
ไม่มีค่ะมีแต่ปากกา
อ่าแต่ปากกานะ
ค่ะ
อ่าเอาโอเคดู เออเรียบร้อยดีเอาหมุนตัวให้กูดูสิ อืมในมือถืออะไรนี่
สมุดค่ะ
สมุดบ้าหนังสือ เอาไปเก็บเลย เอาไปวางแล้วค่อยไป สอบ อ่าจะตามมา
มาแล้วค่ะอ๋อหนังสือค่ะเดี๋ยวก่อน
อืมไม่เรียบร้อยเลย เตรียมให้สอบเนี่ย อ่ะให้ดูค้นดูกระเป๋าดิมีไหม
ไม่มีค่ะมีแต่ปากกา
อ่าดูข้างหลังหมุนตัวให้หน่อย
ไม่มี
อ่าโอเคอ่าไปได้ดีมาก อ้าวเป็นอะไรเนี่ยฮะหน้าตาไม่สบายหรือเปล่า
ไม่ครับ
เออหน้าตามีพิรุธนะนี่
ไม่มีครับ
เออไม่มี ขาก็มือก็สั่นขาก็ไม่รู้เป็นอะไรเอาไหนดูกระเป๋าที่มีไหม กระเป๋ากางเกง
ไม่มีครับ
กระเป๋าเสื้อ
มีแต่ปากกาครับ
นี่แต่ปากกาโอ้ยเอาเท้าเป็นอะไรนี่ฮะทำไม
ไม่ได้เป็นไรครับ มันคันครับ
ฮะ ไหนถอดรองเท้าดูสิถอดถุงเท้าสิ
ไม่ครับ
ถอดถุงเท้ามามันเป็นอะไร
มันเหม็นครับ
มันเหม็นไม่เป็นไรเหม็นก็ไม่เป็นไรถอดมาเร็วๆ นี่นี่มันโผยข้อสอบชัดๆอีกข้างหนึ่งถอดออกมาดูดิ มีไหม โอ้โห มีโพยอีกหนึ่งวิชามันก็ออกไปเลยไปเข้าห้องสอบได้ ถ้าอย่าให้ครูเห็นนะเธอเนี่ย เออเอาไหนดูเสื้อเธอสิมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
เป๋าเก่ง
มีครับ
ถุงเท้าถุงเท้าเดี๋ยวเหมือนมีพี่เธอทำอ่าไม่มีข้างนี้ อ่าโอเคดีไปได้ครับ เฮ้ยเอาเจ้าอ้วน
มีครับ
อะไรอยู่ในท้องเธอเนี่ยฮะ ลูกบอลหรือเปล่า
พุงครับ
เอาไปได้ครับไม่มีนะทำตัวนะ เป็นไรหนาวเหรอ
นั่นน่ะครับ
หน้าตามีพิรุธอะไรตุงๆในท้องเนี่ยฮะ
ไม่มี
เอามือเอามือออกดิไม่ต้องกอดอก นี่มันมีอะไรตุงๆเปิดออกมาสิ อืม ดิกชันนารีภาษาอังกฤษข้างในอ่ะเห็นอีกเล่มนึงอ่ะ
ไม่มี
เปิดออกเร็วๆนั่นเอามา เล่มที่สองแล้วหันหลังดิ
มันไม่มีจริงๆครับ
หันหลังเร็วๆโอ้โหหลังค่อมมาเลยถอดมาสิ สาม สี่โอ้โหไม่มีอะไรเลย
ความหูเขานี่พบมาเต็มโต
เข้าห้อง จะสอบได้ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยฮะ อ่าวิชาแรกคณิตศาสตร์ตั้งใจทำและ หาคำตอบที่ถูกที่สุดเข้าใจไหม
อย่านะกำลังหลอกอยู่
นายโอ้ คอยาวเป็นยีราฟเลยเธอเนี่ยฮะ ไปเลยย้ายที่นั่งไปนั่งอยู่ข้างหลังครูเลย
เอ มาเล่นคอยาว
อ่า ดีแล้วนั่งตรงนี้แหละจะได้ไม่ลอกเพื่อน อ่าดีมากค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมอ่าดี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 อ่าอ๋อ อืมทำได้ดีเลยคนนี้ อ่าคนอื่นอย่าลอกกันนะเข้าใจไหมอ่า เราต้องทำด้วยตัวเองของเราเองอืมพวกเราทุกคนเนี่ยดีมากอ่านะ นายโอเธอก็ทำด้วยตัวเองนะเข้าใจไหมอ่าดีมากเธอทำด้วย ตัวของตัวเองเลยโอ้เยี่ยมจริงๆเลย อืม
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โฟกัส เป็นอะไรเนี่ยฮะ
มันคันครับเป็นอะไรก็ไม่รู้
โอ้คันหมดเลย อ่าเอาโอเค อย่าให้รู้ว่าลอกกันนะเข้าใจไหม
ฮะอย่าลอกกันสิพวกเธอตั้งใจทำข้อสอบด้วยเข้าใจไหม เฮ้ย เสียเวลาคนกำลังจะหลับจะนอน
อืม สองคนนี้ส่งซิกให้กันใช่ไหม ออกไปข้างนอกเลยไม่ต้องสอบแล้ว ลุกเลยลุกเลย
แหม เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอได้ขอได้ ขอได้ขอได้
ลอกกันอยู่นั่นแหละสองคนนี้
เอา เธอสองคนอย่าลอกกันสิเห็นไหมเพื่อนข้างหลังบอกครูอยู่เนี่ย
ตั้งใจหันสนใจทำต่ออย่าทำลอกกันสิ
เราไม่ทำนะเราไม่ได้บอกคนนี้บอก
แกนั่นแหละบอก
นี่ปากกาวิเศษของเฮา อืม นี่ได้แล้วเสียบไปก่อนเสียบไปก่อน
อืมบาปากกาหล่นพร้อมกับอะไรนะที่เสียบอยู่ในนี้ อืมนี่มันโพยข้อสอบ ปากกาเธอไปซื้อร้านไหนเอามานี่
กลับไปร้านที่เธอซื้อปากกาเลยแล้วก็ตกวิชานี้ทันที
<laughs> แฮกกิ้ง
คะ
ยืมดินสอหน่อย อืมเดี๋ยวเร็ว อืมงั้นยืมทั้งกล่องแล้วกัน
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมไม่ได้
อืม
เอามาเลยเอามานี่ก่อนดิกล่องดินสอเนี่ยเปิดเข้าเปิดออก อือหือนี่อะไร
ข้อสอบค่ะ
ข้อสอบค่ะใช่เลยค่ะอันนี้ก็ข้อสอบค่ะเอา ไปเลยครับ
อืมคุณได้คะแนนศูนย์คะแนนครับผม อืมกล่องดินสอมหัศจรรย์เปิดเข้าเปิดออกมีคำตอบด้วย
นี่มันสมัยไหนแล้วให้เพื่อนส่งแชทให้ดีกว่า
สอบถึงไหนกันแล้วนะอ๋อ สตางค์
ค่ะ
อืมเธอสับเธอเธออยู่ไหนนะมือถือเธอนะ
อ๋ออยู่กระเป๋าค่ะ
อ๋ออยู่กระเป๋าเหรอไหนลองโทรหาดูสิ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะปิดเครื่องไว้ค่ะ
อุ้ยน่าจะติดอยู่นะ นี่ไง แหมรับสายเลย
ขอกระดาษคำตอบคืนนะคะมือถือด้วยสอบตกไปเลยแกลุกเลยส่งแชทให้กันอยู่นี่แหละ
อ่าได้เวลาส่งข้อสอบแล้วครับนักเรียนเอาข้อสอบมาส่งครับ
อืมอ้าวดีมากได้ไหมนี่อ้าวมาเลย
เฮ้ยช่วงชุลมุนไม่มีใครเห็นเราหรอกเอามาลงหน่อยมาลง
อืมยุ่งเลยนะ มาครูดูด้วย
โอ้ยเกรงใจมาก
กำลังวุ่นวายเลยเอามานี่ ศูนย์คะแนนไม่ต้องตรวจ อ้าวสองคนนี้เอามานี่เลย แหมช่วงชุลมุนเลยนะกำลัง
วุ่นวายออกไปศูนย์คะแนนไม่ต้องกลัวหรอกพวกเธออืมอาศัยทีครูเผลอไม่ได้เลย
อุ้ยหลอกงูกับบ่ได้โอ้ต้องใช้วิธีนี้ กัดบอกแน่ อะไรมันต้องใส่ฝีมือ ผมต้องใจวิธีนี้ ขอไข่ กอไก่ กอไก่
อืมข้อสอบมันบ่ยากดอก เพียง กอไก่ข้อเดียวไปเบิดเลยแปดสิบข้อนี่
จังได๋ โอ้เอ๊ะหัว
บ่ของเพื่อน
โอ้มันต้องถือสคอเลยล่ะกาซิกแซกอะไรวะ
อ่าเสร็จแล้ว
ทีบา สองคะแนน ไม่ต้องว่าให้เพื่อนอุปกรณ์เธอสามคะแนน อัศวินสองคะแนนครึ่ง อ่ะ สอบปลายภาคครั้งนี้ห้ามลอกกันอีกเข้าใจไหม ถ้าครูยังเห็นลอกแบบนี้อีกครูจะไม่ให้เลื่อนชั้นในปีหน้านะครับ